คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ใช้งานควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน ก็กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะ แอดก็ จะมารีวิวเกมที่กำลังจะเปิดใหม่นะครับ ชื่อว่า Dawn of God นะครับ ซึ่งเกมนี้นะ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ <laughs> ไปดูระบบ Testnet นะครับ ก็จะมีให้รับโทเค็นนะครับ 1,000 เหรียญมีชื่อว่า DAGO นะครับ ซึ่งเหรียญนี้มัน เปิดขายแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เหรียญนี้นะครับ เปิดขายแล้วนะครับ เมื่อคืนนะ ตอนประมาณ 3 ทุ่มนะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไป แอดเพิ่งมาทราบข่าวเนี่ย ตอนประมาณ 5 ทุ่มนะฮะ แล้วก็เข้าซื้อไป 144 นะ ตอนนี้ราคาขึ้นมานะครับ ดีดขึ้นมาเกือบจะ 70% เลยนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาลองมา test เล่นดูนะครับ ซึ่งระบบเกมมันจะเป็น Oracle นะ ตัวเกมมันจะเป็นคล้ายๆกับ BNB Hero เลยนะฮะ ก็คือให้สู้กับ monster แล้วก็ถ้าชนะก็จะได้เหรียญแล้วก็ up level นะครับ อันนี้เขาก็จะสอนนะ เราสามารถที่จะ recruit หาฮีโร่ได้นะครับ ใช้เหรียญทั้งหมด 210 DAGO นะ แต่ไม่รู้ว่าเปิดเซิร์ฟจริงนะมันต้องใช้เหรียญเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแอดซื้อไปเนี่ย ได้เหรียญมาเป็นพันๆเลยนะ ได้มา 2,000 กว่านะครับ อ่ะ กด Recruit ดูนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟ Testnet นะ มาดูกันพอดีแอดปิดเสียงนะครับ ไม่ได้เปิดเสียงเกมนะ เสียงมันค่อนข้างจะดังนะ เป็นเกมที่เล่นบนมือถือก็ได้นะ เพราะว่ามันบนเว็บไซต์นะครับ เข้าเล่นบนเว็บไซต์นะ อันนี้เดี๋ยว เอาค่าแก๊สรู้สึกก็น่าจะพอนะ เดี๋ยวเอาใหม่ อ่ะ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะฮะ อันนี้เขาก็จะบอกนะว่าตรงนี้มีพลัง Energy ในการต่อสู้นะครับ ซึ่งฮีโร่1ตัวนะครับ ก็จะมีพลังงานทั้งหมด 2 Energy นะครับ เมื่อเราได้ฮีโร่มา1ตัวแล้วนะครับ เขาก็จะมีอธิบายบอกว่าตัวนี้เป็นค่าสถานะของฮีโร่เรานะครับ มันก็จะบอก HP EXP นะครับ แล้วก็ Level แล้วก็เกรดของฮีโร่นะ ในส่วนนี้นะครับก็จะบอกว่า rank ของฮีโร่ rank อะไรนะครับ Energy Win Rate เท่าไหร่นะ แล้วก็ Chest Drop โอกาส drop เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น God Hero นะครับ ก็จะได้โบนัสพิเศษนะ หลังจากจบการต่อสู้นะ แต่นี่เป็น Human นะ ตรงนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับค่าสถานะต่างๆนะครับ เมื่อกด Enter เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นสู่โหมดต่อสู้ นะ เราก็เลือกได้เลยว่าเราต้องการจะสู้กับ monster ระดับไหนนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ Easy นะครับ Win Rate ก็จะ 55% ได้ EXP ประมาณ 64 นะ ก็ไล่ไปนะครับ Hard ก็มีนะครับ แล้วก็มี Normal มันไม่เรียงกันนะ ก็จะมี Normal Win Rate 52 นะครับ พอ Hard ก็จะเป็น Win Rate 50 นะครับ ส่วนโหดสุดนะครับ Very Hard Win Rate จะประมาณ 45 นะ แต่นี่อยู่ที่ rank ของตัวละครด้วยนะ ถ้า rank สูง เปอร์เซ็นต์ win rate ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ งั้นเดี๋ยวแอดจะลองสู้เป็นแบบ easy แล้วกันนะครับ นะ กดไฟดูนะครับ เอามอนที่ชนะง่ายที่สุดนะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาการต่อสู้แบบนี้นะให้เราจ่ายค่าแก๊ส1ครั้ง พอจ่ายเรียบร้อยก็จะเป็นหน้าสรุป ว่าเราจะชนะหรือแพ้นะครับอย่างนี้น่าจะชนะนะครับ นี่นะก็จะบอกว่าคุณชนะนะครับ ได้ reward อะไรบ้างนะ ก็จะมี reward level 432 นะครับ ก็คือเมื่อกี้สู้อะ level up ทีเดียว level 4 เลยนะ ก็จะได้ reward 6.25 USD นะครับ อันนี้ก็จะเป็นได้เป็นเหมือนกันนะ 6.25 นะแต่ละเลเวลนะครับ แล้วก็ EXP Hero ได้ 64 นะ ตามที่สู้นะครับ แล้วก็ค่าแก๊ส Support อันนี้ก็จะได้ 0.2 นะครับ รับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าของในส่วนของการเคลมนะครับ ซึ่งการเคลมเขาก็จะมีเทคนะครับ ก็คือ 30% นะ แล้วก็จะลดลงทุกๆวันนะครับ วันละ 2% นะ เมื่อเคลมแล้วก็จะกลับมาเป็น 30 เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกับ C m i อะไรพวกนี้เลยนะ เขาก็จะบอกนะครับว่าถ้ากดเคลมตอนนี้คุณจะได้ที่ 13.25 ก็คือคำนวณหักเทคออกแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนฮีโร่ได้นะ ซึ่งฮีโร่เนี่ยเราสามารถจะเรียกออกมาได้นะครับ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ฮีโร่สามารถเรียกได้ 5 ตัวนะ ก็จะใช้ประมาณ 210 ดาโก้นะครับ 5 ก็ได้มาอีกแล้วนะ เป็น rank C นะ เขาเกลือมากเลยนะ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เสียค่าแก๊สนิดนึงนะ เพื่อจะ recruit ได้มานี่นะ rank A เลยนะ เดี๋ยวมาดูค่าสถานะนะครับ นี่นะ win rate ของ rank A นี่คือ 60 เลยนะ แล้วก็แต่ว่ายังเป็น human อยู่นะฮะ ยังไม่ได้ god นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดลุ้นกันว่าจะได้ god ไหมสำหรับรหัส testnet นี้นะฮะอ๋อ ได้ rank C นะ มาตัวสุดท้ายนะครับ ได้ rank A นะครับ เดี๋ยวมาดูค่าสถานะกันนะ ก็ยังเป็น Human โอ้แต่ Chest Drop นะครับบวก2เลยนะ เดี๋ยวลองไปสู้ดูนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะลองสู้กับ ระดับ Very Hard ดูนะ โอ้นี่น้องคนนี้คุ้นๆนะครับ มาจาก Dragon Spirit หรือเปล่านะ ใครน่าจะรู้จักน้องนะครับ เอ้ย ตีน้อง จ่ายค่าแก๊สนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงต่อสู้นะครับ มาลุ้นผลกันนะทุกคน อ๋อชนะด้วยนะฮะ นี่นะครับ เลเวลขึ้นมา reward จาก 2 ถึง 5 นะครับ ได้ EXP มา 84 ก็จะมีเวลานะครับ 1 Energy จะใช้เวลาในการ รีประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวสู้อีกทีหนึ่งนะ อุ๊ย อันนี้เป็น Easy นี่ ทำไงดี ไปเช็คก่อนนะ กลับมาแล้ว ดูผิดนะครับ มัน monster มันเปลี่ยนไปนะระดับเนี่ย แล้วเอา Very Hard ไปไหนอะ Very Hard ไม่เจอนะครับนะ เจอต่ำสุดเป็น Hard นะ บางทีเหมือน monster มันสุ่มนะครับ เอาไม่เป็นไร งั้นเราตี Hard เลยนะ Win rate 55% นะครับ แพ้นะครับ แบบนี้คือแพ้นะ ก็คือจะไม่ได้อะไรนะครับ ได้แค่ reward gas นะ เขาก็จะเปลี่ยนตัวให้นะครับ นี่นะครับ เขาก็จะบอกนะฮะเนี่ย energy 1 energy ที่จะได้อีกในอีก 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ถ้าจะเต็มก็ประมาณ 9 ชั่วโมง ก็จะมีเวลาให้เราได้พักผ่อนนะ นี่ครับ แอดก็จะไม่ตีหมดนะ ก็เอาแค่มารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ ส่วนโหมดต่างๆก็ยังไม่เปิดนะ เห็นว่าเกมว่าจะเปิดวันนี้นะ วันนี้ก็วันที่ 13 มกรานะ เห็นว่าเกมจะเปิดวันนี้แล้วนะฮะ มันก็จะมี mission ด้วย มี mission ต่างๆนะครับ ถ้าทำเราก็จะได้เหรียญนะ มีจัด rank นะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆ อันนี้ก็ยังเป็น coming soon อยู่นะ ส่วนค่า setting ต่างๆก็นี่ครับ เปิดปิดเสียงได้ เอฟเฟกต์ได้นะครับ แล้วก็มี Telegram มี Twitter นะ แล้วก็มีคู่มือวิธีการเล่นนะครับ ก็เป็น Whitepaper นะครับ สามารถ เข้ามาอ่านดูกันได้นะ เดี๋ยวแอดจะแนบลิงก์ไว้ ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับ เกมนี้นะ Dawn of God นะครับ นี่นะก็มีบอกนะครับระบบ PVP นะ เราก็สามารถเล่น Multi Account ได้ด้วยนะฮะ ตัวเกมเป็นแบบ Oracle นะ ใน Whitepaper ทั้งหมดนี้นะครับ คุณสามารถมาอ่านได้เลยนะฮะ แล้วก็ทีม Dev ก็เปิดหน้านะรู้สึกเกมนี้นะฮะ อ่ะนี่นะครับก็ ทาง Dev นะครับก็เปิดหน้านะ แล้วก็เขามีสัมภาษณ์นะครับ 13 วันที่แล้วนะ อันนี้จะเป็นหน้าตานะฮะ ยังไงก็ do your research นะครับ ลองไปศึกษาข้อมูลกันให้ดีนะครับ ก่อนจะตัดสินใจลงทุนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่รีวิวให้ดูภาพรวมของตัวเกมเฉยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดี Money All Day ทุกท่านนะครับ